สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ผมเจตและจรุนวิทย์ครับ
ดิฉันศรีนีนาธนชัยค่ะ
วันนี้เราสองคนมาอยู่กันที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ หรือว่าที่คนทั่วไปเขาเรียกกันว่าวัดใหญ่ ที่นี่ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญประจำจังหวัดเลยนะครับ เพราะว่าเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่งดงามที่สุดในประเทศครับ
และนอกจากพระพุทธชินราชแล้วนะคะ ยังมีพระพุทธรูปที่สวยงามอีกหลายองค์เลยแหละค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะพาคุณผู้ชมเที่ยวชมวัดใหญ่ทุกซอกทุกมุมแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยละค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ไปกันค่ะ ตามมา
ตรงนี้ถือเป็นสถานที่ที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือวิหารพระพุทธชินราชนั่นเองครับ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เบื้องหน้าเราสองคนนะคะนั่นก็คือองค์พระพุทธชินราชค่ะ พระพุทธรูปที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย
ภายในวิหารก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ ใครที่อยากจะเห็นเนี่ยต้องมาดูด้วยตาของตัวเองนะครับ สวยงามมากจริงๆ มองไปทางไหนก็เห็นเป็นสีเหลืองทองอร่ามนะครับ ประกอบกับลวดลายที่วิจิตรการตา แล้วก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงศิลปะของคนในสมัยก่อนด้วย ที่นี่อนุรักษ์ไว้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบแห่งหนึ่งของไทยเลยครับ
และจุดต่อไปนะคะ เราสองคนจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพระพุทธชินสีห์ค่ะ ซึ่งพระพุทธชินสีห์นะคะ สร้างขึ้นมาพร้อมกับพระพุทธชินราชนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยครับ และในวิหารของพระพุทธชินสีห์นะครับ ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์ที่แสดงพระพุทธรูป พระพิมพ์ดินเผา
ค่ะ
ถ้วยชามสังคโลก รวมถึงมีสร้อยสังวาลที่รัชกาลที่ห้าสร้างมาถวายพระพุทธชินราชอยู่ที่นี่ด้วยครับ
ค่ะ งั้นกราบพระกันดีกว่านะคะ
นี่คือวิหารพระอัฏฐารสนะครับเราจะเห็นได้ถึงความเก่าแก่นะ
อือฮึ
แต่ก่อนเนี่ยตรง่นี้เป็นวิหารขนาดใหญ่
ใช
แล้วว่าตัววิหารเนี่ยได้ผุพังไปตามกาลเวลา
ค่ะ
เหลือเพียงเสาศิลาแลง สามถึงสี่ ต้นเท่านั้นเองในตอนนี้
แต่ก็ยังเห็นถึงร่องรอยของความสวยงามทางประวัติศาสตร์อยู่เลยนะคะ
ใช่ครับ
และนี่นะคะคือพระปรางพระศรีมหาธาตุค่ะที่ด้านในนะคะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้นะคะอยากไปชมไหม
ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวพาไปไปกันเลย
เหมือนจะสูงเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ สูงไม่สูงไม่รู้แต่จะพาเดิน
ยังไม่เคยขึ้นไปเลย
ได้จะพาไปเองนะจ๊ะ
นี่มีคนรอขึ้นเยอะแยะเลย
มาถึงแล้ว
ครับเนี่ยฮะพระปราง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน
ค่ะ ไหวเหรอ
ไหวไหวไม่สูงฮะ
อือหือ
นี่ ดูข้างหน้าก็มีคนขึ้นไปก่อนเรา
ใช่สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะที่นี่เปิดให้ขึ้นเนี่ยทุกวันเสาร์อาทิตย์
แล้วก็
กับวัน
วันหยุดนะครับแต่เลิก
ใช่ คุณผู้ชมเห็นนะคะตอนนี้เราจะเห็นภาพมุมสูงของวัดใหญ่แบบ Bird Eye View เลย
ใช่
สวยมาก กราบพระปรางค่ะ
ข้างในนี้ก็เป็นพระบรมสารีริกธาตุ
ที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา
วันนี้คนเยอะนะฮะก็
ใช่เพราะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่ แต่เดิมเนี่ยก็จะเปิดให้คนขึ้นมาแค่ช่วงงานสมโภชพระพุทธชินราชก็คือช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ประมาณนี้
ใช่
ปีละครั้งเดียว
ถูกต้องเพียงแค่ หกถึงเจ็ด วันในช่วงการจัดงานสมโภชพระพุทธชินราชแต่ยุคปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปแล้วเสาร์อาทิตย์มาได้วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็พามาได้เหมือนกัน
อืม
นี่คือพระศรีศาสดาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับนี่เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับพระพุทธชินสีห์แล้วก็พระพุทธชินราชนั่นเองแต่ว่าอันนี้เป็นองค์จำลองนะครับเพราะว่าองค์จริงเนี่ยอยู่ที่วัดบวรนิเวศวิหารครับ
โอ้โหแต่องค์นี้ก็สวยงามไม่แพ้องค์จริงเลยล่ะค่ะไหว้พระกันดีกว่า
ใช่แล้วครับ และนี่คือพระเจ้าเข้านิพพานครับ
แล้วทำไมพระบาทถึงยื่นออกมาแบบนั้นนะคะ
ก็เพราะว่าก่อนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระองค์ทรงตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้ครับว่าเพลิงที่จะเผาพระสรีระสังขารเนี่ยจะติดขึ้นก็ต่อเมื่อพระอริยกัสสปะเนี่ยมาเคารพพระบรมศพซะก่อน จากนั้นพระอริยกัสสปะครับจึงรีบเดินทางไปยังสถานที่ที่เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน แล้วก็ไปทำความเคารพที่พระบรมศพ จากนั้นพระบาทก็ทะลุหีบพระบรมศพออกมาเพื่อรองรับความเคารพอย่างน่าอัศจรรย์ เพลิงที่จะเผาพระสรีระสังขารก็ติดขึ้นเอง นี่คือความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ แล้วพระสี่รูปนี้คือพระสงฆ์สาวกที่เดินทางมาเคารพองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ และณจุดนี้เองนะครับ เราก็สามารถที่จะไปกราบพระบาทได้ด้วยครับ และตรงนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสำคัญครับ
เอ๊ะ สำคัญยังไงคะ
เพราะว่าพระยาลิไทยนะครับ คือผู้ทรงสั่งให้สร้างพระพุทธรูปทั้งสามองค์ ก็คือพระศรีศาสดา พระพุทธชินสีห์ แล้วก็พระพุทธชินราชอย่างที่เราได้เห็นแล้วว่างดงามมากๆ
อ๋อ ใช
พ่อสร้างพระสามองค์นี้เสร็จทองเหลือฮะ
เอาไปทำอะไรคะ
ทองเหลือพระยาลิไทยก็เลยทรงสั่งให้สร้างเป็นพระองค์เล็กๆครับ โดยให้ชื่อว่าพระเหลือ สำหรับใครที่มีโอกาสไปกราบไหว้เนี่ยเขามีความเชื่อกันว่าเงินทองเนี่ยจะเหลือกินเหลือใช้เหมือนกับชื่อของพระครับ
ไม่อยากไปแล้วว่า ไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนครับ
อ้าวไอ้ให้ไม่ได้
เรามาถึงแล้วนะครับ นี่แหละครับคือพระเหลือนะครับ อ่ารีบไหว้เลยจะได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้
ใช่แล้วไหว้คนเดียวรับคนเดียวด้วย
ครับผม <laughs> วิธีสังเกตพระเหลือง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือบริเวณนี้จะมีต้นโพอยู่ด้วยกันสามต้น
อ๋อ นี่ไง ต้นที่หนึ่ง ตรงนี้ ต้นที่สอง
แล้วก็นี่ต้นที่
ต้นที่สามค่ะ
เนี่ยนะฮะ สังเกตง่ายๆเลย
ใช่ เผื่อบางคนมาแล้วไม่รู้ว่าพระเหลืออยู่ตรงไหน สังเกตง่ายๆ มีต้นโพสามต้น
ครับผม
และคุณทราบไหมคะว่าฐานที่เรายืนอยู่นี้เขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรครับ
ฐานชุกชีค่ะ หลังจากที่ได้มีการสร้างพระพุทธรูปทั้งสามองค์แล้วนะคะ ก็ได้นำส่วนอิฐของเตาหลอมทองค่ะมาสร้างเป็นฐานชุกชีนะคะ และก็ได้ปลูกต้นศรีมหาโพธิ์เอาไว้สามต้น
อืม
เรียกว่าโพธิ์สามเส้า
ครับ
และก็ต้นศรีมหาโพธิ์นี้นะคะ ได้อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกาเลยนะคะ เพื่อเป็นอนุสรณ์ในการสร้างพระพุทธรูปทั้งสามองค์ค่ะ
ครับผม วันนี้ที่มาเที่ยวเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เพราะว่านอกจากได้อิ่มบุญกันแล้วเนี่ยเรายังได้เรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์กันอีกด้วยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่เดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารต้องห้ามพลาดเลย ถ้าใครพลาดถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดพิษณุโลกเลยล่ะค่ะ และก่อนกลับนะคะ ก็อย่าลืมไปซื้อของฝากกันได้ค่ะ ที่อาคารร้านค้าค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ